คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงสุดท้ายที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้คืออะไรอ่ะถ้วยรางวัลนะคะวันนี้มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้าประกาศรางวัลเขาก็ประกาศกันมาต่อเนื่องเป็นปีที่สิบแล้วแล้วก็ก็จะมีคนบันเทิงแล้วก็รายการหลากหลายรายการในแวดวงบันเทิงเนี่ยได้รับคัดเลือก
ครับ
ขอบพระคุณด้วยวันนี้รายการวิเคราะห์ข่าวยอดเยี่ยมคุณผู้ชมคะรายการทุบโต๊ะข่าวของเรานี่แหละที่ติดตามกันมาก็ต้องขอบพระคุณขอบพระคุณหลายๆภาคส่วนด้วยขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงานมายาทีวีอวอร์ดด้วยขอบคุณคนดูผู้บริหารต่างๆเลยที่ทำให้เอ่อเราได้คว้ารางวัลนี้สำหรับปีนี้มาเป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะแล้วก็สัญญาว่าก็จะทำรายการดีๆเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อคุณผู้ชมแบบนี้ตลอดไป
วิจารณรงค์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอส ไอ เค มัลติมีเดียจำกัดมหาชน ท่านยังให้เกียรติมอบอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
ค่ะ และสำหรับผู้ประกาศรางวัลนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณเหนือค่ะ ดิดิสรยานะคะ เตชะไพบูลย์ค่ะ แล้วก็คุณแตงกวานะคะ พิญญาเนตรนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้จากมายาทีวีอวอร์ดนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องขอขอบคุณคนดูทุกคน ถ้าไม่มีคนดูก็จะไม่มีรายการทุบโต๊ะข่าวในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นและก็ศรัทธา พวกเราจะทำหน้าที่ของสื่อมวลชนให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ แล้ววันนี้ขอบคุณอีกอย่างหนึงคือขอบคุณผู้บริหารของอมรินทร์ทีวี ทีมงานทุบโต๊ะข่าวและอมรินทร์นิวส์ทุกคน เพราะพวกเราคือ one team เดียวกันครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
และแน่นอนค่ะรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนได้ผลิตข่าวดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราต่อๆไปกันด้วยนะคะ
รางวัลก็เป็นกำลังใจกับคนทำงานค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทำงานเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเราคนหน้าจอ ยังมีฟันเฟืองเล็กๆ อีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็เป็นของทีมงานทุกๆ คนที่ทำรายการทุบโต๊ะข่าว แล้วก็ทีมข่าวของอมรินทร์นิวส์มันก็เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจให้เราพัฒนารายการขึ้นไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณคนดูขอบคุณทีมงานทุกท่านค่ะ รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่การันตีความสามารถและการทุ่มเทในการทำงานของพวกเราชาวทุบโต๊ะข่าว กว่าจะมาเป็นทุบโต๊ะข่าว กว่าที่จะออกมาเป็นงานสักชิ้นหนึ่งผ่านไปยังสายตาคุณผู้ชม พวกเราก็ถือว่าอันนี้มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเนาะแล้วก็จะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น พัฒนารายการขึ้นไปกว่านี้อีก เพื่อคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการขอบคุณคณะกรรมการที่ให้รางวัลเรา